รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความยากของเป็นกำนันคือไม่มีเงินที่จะไปจ้างใครมาทำงานแต่ต้องบริหารคนโดยใช้คนฟรีเพื่อทำงานส่วนรวมแล้วต้องว่าเขาได้ด้วยโดยเขาไม่โกรธนั่นปัญหาแรกที่ต้องคิด ผมเป็นคนใหญ่แต่ตัวเล็ก เดินเข้าไปหาทุกปัญหา ผมมีปัญหาไว้แก้
สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลกรายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ วันนี้เรามาตามหาเรื่องราวเปลี่ยนโลกที่ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรกันครับแต่เดิมชุมชนในพื้นที่นี้ประสบกับปัญหาหนักทั้งการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติและสังคมที่ล้มเพราะตามกระแสเศรษฐกิจทุนนิยมถึงขนาดที่ว่าตำบลนี้เคยมีหนี้สินถึง147ล้านบาทโอ้โหแต่แล้วสถานการณ์ก็เริ่มพลิกเปลี่ยนเมื่อมีบุคคลหนึ่งที่มองเห็นปัญหาและก้าวเข้ามาวางแผนจัดการชุมชนอย่างมีเป้าหมายจนสามารถลดหนี้สินแก้ปัญหาที่ทำกินและบุกรุกป่าต้นน้ำและคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชุมชนวังตะกออีกครั้ง และนี่ก็คือคู่พ่อลูกเปลี่ยนโลกของเราในวันนี้ครับกำนันประวิตรแกนนำคนสำคัญในโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงผู้รวบรวมให้เกิดความร่วมมือของคนในตำบลเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และลูกสาวกำนันที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้เป็นพ่อมาโดยตลอด
ผมชื่อนายประวิตร ภูมิรวี อดีตกำนันตำบลเมืองตะกอ อาชีพทำสวนสมรมทำทุกอย่างที่ตำบลเมืองตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะชื่อเมธยาภูมิรวิจ้ะเป็นลูกสาวของลุงกำนันก็ตอนนี้มารับดูแลกิจการทั้งหมด แล้วก็มาตั้งชื่อที่บ้านว่าเป็นบ้านน้อยกลางป่าใหญ่
โอ้ปัญหาใหญ่ในวังตะกอตอนนั้นคืออะไรครับพ่อกำนัน
ที่นี่ก็มีเหมือนทั่วไปในประเทศไทยอะ หน้าฝนก็ท่วม หน้าแล้งก็ขาดน้ำเพราะมันมีปัญหาอย่างนี้ เราก็ อยากเรียนรู้ อยู่กับ ปัญหา ให้ได้
พอมาเป็นกำนันที่นี่เจอกับอุปสรรคอะไรและแก้ไขยังไงครับ
ความยากของเป็นกำนันคือไม่มีเงินที่จะไปจ้างใครมาทำงานแต่ต้องบริหารคนโดยใช้คนฟรีเพื่อทำงานส่วนรวมแล้วต้องว่าเขาได้ด้วยโดยเขาไม่โกรธนั่นปัญหาแรกที่ต้องคิด เมื่อเราทำไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยทำให้เขาเห็นมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ที่จะเดินไปสู่เป้าหมายเห็นว่าเขาเดือดร้อนเรื่องถนนก็ทำถนน ทำถนนเสร็จ ปัญหาตามมาคนไม่ชอบต้องมีอยู่แล้ว ผมเป็นคนใหญ่แต่ตัวเล็ก เดินเข้าไปหาทุกปัญหา ผมมีปัญหาไว้แก้ ปัญหาต่อมาคือความเดือดร้อน เรื่องของแหล่งน้ำ ที่นี่เกษตรกรทั้งนั้น ปาล์มยางเงาะลังสาดมังคุดทุเรียนพืชเศรษฐกิจใหม่ ล้วนแล้วปัจจัยหลักต้องการน้ำทั้งสิ้น ผมก็เลย ทำ พื้นที่ 28 ไร่ของผมเพื่อให้คนชาวบ้านที่สนใจเอาไปเป็นตัวอย่างว่าการจัดการน้ำดินป่าถ้าทำได้แบบนี้ จะไม่เดือดร้อน ปีนี้แล้งขนาดนี้ บ้านผมยังไม่รู้จักว่าร้อน ยังไม่รู้จักว่าขาดน้ำ ยังอาบน้ำหน้าบ้านได้อันนี้คือข้อเท็จจริงแต่ มันไม่ได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยมันต้องใช้เวลา30 ปี
แล้วกำนันเคว็ดโมเดลล่ะครับมีที่มายังไงเนี่ย
อยู่วันหนึ่งเนี่ย ท่านผู้ว่า การันสุภกิจวิเลกการ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเดินดุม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  ไปในสวนถามว่าไหนกำนันเฟส ผมก็บอกนี่กำนันเฟสแกว่ามานี่หน่อย ให้ผมเดินไป ก็เดินตามในสวน เดินเสร็จ แกก็ว่า ดี ก็กลับ
เอา พูดแค่นั้นแล้วมันยังไงต่อล่ะครับเนี่ย
สัก20 วันแกก็มาใหม่บอกว่า กำนันไปช่วยผมหน่อยได้ไหม โครงการหนองใหญ่โครงการพระดำริ ผมบอกว่าไม่ไป ผมบอกท่านเลยไม่ไป เพราะเดี๋ยวผู้ว่าย้าย โครงการก็ต้องย้ายไปตามผู้ว่า ผมไม่อยากไป แล้วก็ทำอะไรไม่เป็นด้วย เราบอกอย่างนั้น แกบอกว่าเป็นคุณเป็น ไปไหมก็บอกว่าไม่ไป แกก็กลับ แล้วแกมาใหม่แกพูดเหมือนเดิม แกบอกว่าเที่ยวนี้ขอร้อง ต้องไป กำนันต้องไปช่วยผม อย่าคิดว่าช่วยผมถือว่าไปช่วยโครงการของพระเจ้าอยู่หัว ก็เลยบอกว่า ต้องไป
ท่านผู้ว่าเห็นอะไรในโมเดลที่เราทำครับ ถึงชวนให้ไปช่วยที่หนองใหญ่
ที่ผู้ว่าเห็นที่นี่ก็คือการจัดการน้ำชั้นเยี่ยมใช้พลังงานธรรมชาติเป็นตัวขับเคลื่อน โครงการที่นี่เรียกว่าทำงานครบวงจรลดต้นทุนได้ 90% โดยใช้ธรรมชาติเป็นตัวขับเคลื่อน
โอ้โหโห ทำงานแบบครบวงจรลดต้นทุนได้ 90% โดยใช้พลังงานธรรมชาติเป็นตัวขับเคลื่อน น่าสนใจจริงๆนะครับ ช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบกันครับว่าโมเดลที่ว่าเนี่ยเขาทำกันยังไง
ผู้ว่าบอกว่าเลยเอาเลย กำนันเพชร คุณทำยังไงก็ได้ให้เหมือนบ้านคุณ เราใช้เวลาพัฒนาที่นั่นจากไม่มีอะไรเลย เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ภายใน 90 วัน เรียกว่าเนรมิต
จากความสำคัญด้านการให้บริการสาธารณสุขอสม.จึงมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่โดยหัวใจจิตอาสาที่ไม่เกี่ยงเรื่องของเวลากำลังกายหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายแม้ว่าในอดีตนั้นการทำงานระหว่างอสม.กับรพสต.จะต้องใช้เวลาในการสื่อสารเรื่องข้อมูลเป็นเวลานานและอาจไม่ครบถ้วนหรือในบางครั้งได้รับข้อมูลที่ช้าเกินไปซึ่งหากมีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีที่สามารถให้การสนับสนุนการทำงานในเชิงรุกได้ก็จะสามารถทำให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้ความก้าวหน้าในยุคดิจิทัลทำให้เกิดเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทและช่วยบริหารจัดการยกระดับการปฏิบัติงานของอสม.และรพสต.ให้ง่ายได้ยิ่งขึ้น
พอมาตอนนี้มีแอปพลิเคชันนี้ สบายมากเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอจะส่งมาหาคนที่ใช้นะคะแล้วก็ได้รับข่าวรวดเร็วก็ดีมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าแอปนี้มีประโยชน์มากในเรื่องของการประหยัดเวลาส่งข้อมูลข่าวสารเชื่อมโยงกับคนไข้และก็ทางคุณหมอ
ต้องฝากอสม.ทุกคนด้วยนะครับว่าแอปตัวนี้คือดีมากอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูคือเราสามารถที่จะทำงานไปด้วยแล้วก็มาดูแอปว่าหมอเนี่ยก็จะมีข่าวสารหรือว่าอะไรเงี้ยแจ้งประชุมแจ้งอะไรเราก็มาดูนี่นะได้อย่างดีเลยครับ
ทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอยู่ที่ไหนเราก็มีเทคโนโลยีในการใช้แม้กระทั่งอสม.เขาก็เป็นชาวบ้านแต่เขาทำหน้าที่อีกอันหนึ่งคือจิตอาสาเพราะฉะนั้นทำไงจะให้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยมาประยุกต์ร่วมใช้ให้เขาสามารถทำงานได้สะดวกขึ้น
แอปพลิเคชันนี้นะน่าจะทำทุกสอทุกรพสตด้วยซ้ำไปเพราะมีประโยชน์นะรวดเร็วสะดวกใช้งานง่ายครับโดยเฉพาะอสมของเราซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดานี่ก็สามารถจะใช้งานได้ครับ
นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีของคนไทยที่วันนี้มีองค์กรซึ่งเป็นผู้นำด้านการสื่อสารโทรคมนาคม ให้ความสนใจ และพร้อมจะสนับสนุนการทำงานของการให้บริการสาธารณสุข ให้พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง
พอเราเห็นเขาใช้ เห็นงานเขาดีขึ้น เห็นสุขภาพชาวบ้านดีขึ้น เห็นมีความตื่นตัวในเรื่องของการนำดิจิทัลมาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก่อให้เกิดประโยชน์ อันนี้แหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็น Digital Life Service Provider ของจริงนะคะ ก็ภาคภูมิใจมากค่ะ
ความสำเร็จดังกล่าวนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจและจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่ AIS จะก้าวต่อไปเคียงคู่ไปกับการสนับสนุนสังคม ด้วยอยากเห็นรอยยิ้มของคนไทยที่เพิ่มมากขึ้น จากความตั้งใจและทุ่มเทของทุกภาคส่วน เพื่อชีวิตที่มากกว่า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และเพื่อความสุขที่ยั่งยืน